สารวัตรเรียกผมเหรอครับ
ผมจะทวงแฟ้มคดีป้าสำอาง
คือ ผมยังรวบรวมไม่เรียบร้อยเลยครับ พอดีเจ้าหน้าที่นิติเวชเขาลาพักร้อนนะครับ
งั้นเอาเท่าที่ได้มาก่อน
แต่แต่ว่า
แต่อะไร
เออ คือ
นี่อย่าบอกผมนะว่าคุณยังไม่ได้ทำอะไรเลย คุณบอกผมมาตามตรงดีกว่า ว่าทำไมการทำงานของคุณมันถึงได้ยืดเยื้อ ไม่อยู่ในกรอบเวลา หรือว่าคุณมีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเรื่องนี้
ไม่ไม่นะครับสารวัตรผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรทั้งนั้น แต่ พูดไป สารวัตรก็ไม่มีทางเข้าใจหรอกครับ
คุณกลัวผมไม่เข้าใจ หรือคุณกำลังกลัวอิทธิพลของคนอื่น เสียน้อยใช่ไหม กอบเกียรติ คุณเป็นตำรวจ เครื่องแบบที่คุณสวมใส่เป็นสัญลักษณ์ที่มีความหมาย เจ้านายของคุณ คือประชาชน หยาดเหงื่อแรงกายที่เขาเสียสละมาเป็นเงินเดือนของคุณ ถึงแม้ว่ามันจะน้อยนิด แต่มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณกินอิ่ม หลับสบาย ฉะนั้นคุณควรสำนึกถึงบุญคุณของเงินก้อนนี้ และตอบแทนเจ้านายของคุณ ด้วยการทำคดีอย่างตรงไปตรงมา แต่ถ้าคุณทำไม่ได้ คุณก็ควรถอดเครื่องแบบทิ้ง แล้วไปลาออกซะ เพราะตอนนี้ผมรู้สึกสะอิดสะเอียน ที่จะต้องทำงานร่วมกับตำรวจอย่างคุณ
กลับมาแล้วเหรอลูก
ครับแม่ แม่ซื้อนี่มาเหรอครับ
เปล่า แม่จะไปช่วยเขาขาย พอดีแม่บ้านตำรวจที่พระลานน่ะ เขาได้กำไรจากการขายครีมมาช่วยเหลือเรา แม่ก็เกรงใจ อยากจะทำอะไรตอบแทนเขาบ้าง
ครับ
รู้ไหม ตั้งแต่ท่านสารวัตรใหญ่กับคุณนายคำแพงอ่ะย้ายมาอยู่ที่พระลาน อะไรอะไรก็ดีขึ้น อย่างครีมแตงกวาก็เหมือนกัน ถ้าคุณนายคำแพงอ่ะ ไม่ริเริ่ม พวกแม่บ้านตำรวจก็คงไม่มีรายได้เสริมแบบนี้หรอก สารวัตรใหญ่ก็เหมือนกันนะลูก ใจซื่อมือสะอาด หาเจ้านายดีๆอย่างนี้ยากนะลูก
แล้วกับเสียน้อยแล้วครับแม่ แม่ว่าใครดีกว่ากัน
มันก็พูดยากนะลูก เสียน้อยอ่ะ ก็ดีกับพวกเรา ช่วยเหลือพวกเรามาตลอด แต่นิสัยส่วนตัว ก็รู้ๆกันอยู่
แล้วถ้าแม่ต้องเลือก ระหว่างสารวัตรใหญ่กับเสี่ยน้อยล่ะครับ เป็นแม่แม่จะเลือกใคร
ลูกเป็นอะไร บอกแม่สิลูก ลูกเป็นอะไร บอกแม่สิลูก